ทำไมบอยเป็นผู้หญิงเหรอวะ
ก็แต่ง
เดี๋ยว
แต่งเองนะ
ทำไมทำไมคลิปนี้เป็นผู้หญิงนะคลิปที่แล้วยังเป็นหัวอะไรนะ
หัวกลม
หัวหัวอุด้ง
อุดง อุดง
หัวอุด้งเลย
โอ้ย ไปไปสัญญกรรมมาแล้ว
เอามาแล้ว
อ๋อเป็น citizen
เดี๋ยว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  เฮ้ยมันเป็น first person เหรอ
ใช่ first ครับผมถ้าไม่
ชิบหาย
first มันก็ไม่ร้อนสิครับผม
หากระดาษหากระดาษ
แล้วทำไมมัน มันทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะคือหน้าจอ
กด shift
หากระดาษ
ดำเลย
กด shift วิ่งครับแค่นั้นแหละ
เฮ้ยวิ่งได้วิ่งได้
ไม่ไม่ไม่ตอนนี้คือมันดำมืดแบบ
กด F เปิดไฟฉาย
นี่ใครไอ้นี่มันแคทบอยนี่หว่า แคทบอยอยู่ข้างหลังเนี่ย
อะไรอะ <laughs> รู้แล้วเออ หากระดาษก่อน
เฮ้ยมัน
เออต้องเปิด power supply อยู่ในห้องอ่ะ
ไหนไหน
อ๋อ
มันมันต้องเปิด power supply มันถึงจะมีโอกาสหากระดาษได้ครบ
มันเปิดประตูยังไงเปิดประตูไม่ได้เหรอ
ไม่ครับมันต้องเปิด power supply เดี๋ยวพวกประตูทางผ่านอย่างงู้นอย่างนี้
ไม่ใช่ประตูอ่ะมันเปิดกด F เปิดอะไรไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
นี่ โอ้มีเหนื่อยด้วยนี่หว่า stamina ข้างล่าง
ผมไปวิ่งหนีแล้วกัน
Slender อยู่ไหนอะบอยเป็น Slender เหรอ
ไม่รู้อ่ะ
<laughs> เข้ามาแคทบอย มันมืดถึงว่าเฮ้ย
ไฟฉายมีให้คนละอันมันไม่มืดก็แปลกแล้ว อุ้ย citizen หายไปสองคนแล้วว่า
ไม่เห็นเจอกระดาษเลยอะเออหายไปสองคนแล้วนี่หว่าชิบหาย เฮ้ยกระดาษไม่เจอสักอันเลยอะ ถ้าเราปิดไฟ Slender จะเจอหรอปะ
เขาเขามองเห็นเลยครับถ้าคนเป็น Slender เขาเห็น
อะไร
<laughs>
เฮ้ยอะไรวะตกใจ
ไม่เอาตอนนี้
ตกใจว่า Slender มา
อันนี้ใครเนี่ย
เอ้ย
บวยแม่งเป็น Slender ชัวร์เลยวะ
เอ้ย
บวยไม่เอาดิบวยไม่เอา
ไป ไป ไป
นี่ใครเนี่ย
บวยมึงเป็น Slender เหรอ
เอ้ยเอ้ย เอ้ย
เอาก็ใช่ไงถึงถามว่าใครอ่ะ
เอ้ยเอ้ย
อ้าวชิบหาย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
แคทบอยเปล่า
ไอ้ที่กางเกงขาสั้นสีน้ำเงินนี่ใครเนี่ย
เอ้ย อะไรวะ
แคทบอยเปล่า
เมื่อกี้กรีดอยู่คนเดียว
เออ
เอาเหรอ
บวยไม่เอาบวย ทำไมคนมันเป็น
<laughs>
Slender กันเองเฮ้ยไม่เจอ
เหนื่อย
แล้วมัน
กระดาษสัก
เหนื่อย
เล่นยังไงอ่ะ
แผ่นเลย ไม่เจอกระดาษสักแผ่นเลย
ฮะ
ถ้า Slender มาใกล้ๆเราจะมีเสียงอะไรเตือนไหม
เออ คือต้องหันหน้าเข้าครับมันจะเตือนว่า
อ้าว
look away
อะไร
มันจะบอกตอนแบบสรุปผลว่าใครเป็น Slender นั่นนะ
ไหนอะอ๋อโดนบน
ฆ่าได้คนเดียวเองเหรอ
คลิปฆ่าได้คนเดียวเองโอ้ มันมารอลุ้นว่าใครจะเป็น Slender
เหนื่อยเลยดุกดิกโดนจับไปทีนี่เหนื่อยเลย
กีตะดังชิบหายตกใจ
เอาวีไอโดนเดี๋ยวรู้แน่นอน
โอเค
เฮ้ยแคทบอย เงียบๆแบบนี้มึงมึง
ฮะ
Slender ใช่ไหม
ใช่เอาเลยแต่เล่น
อ้าวชิบ
NaKaMa ก่อนเลยเนี่ย
ใช่เหรอเป็นเหรอ
เอ้าหลอกทำไมล่ะ
เชี่ยแม่งโม้วะ
อยากโดนอะไรอะโดนจับก่อนปะล่ะ
อย่าอย่ากูอยู่กับเพื่อนอยู่กับหลายคนตายพร้อมกันได้ป่าวะ
คือผีมีหน้าที่เข้าไปจับคนแล้วก็กด
ได้
F รัวๆแค่นั้นเองใช่ไหม
ตุ๊ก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  เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยเฮ้ย วิ่ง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 
<laughs> อยู่กับเพื่อนนะอยู่กับเพื่อนนะ
วิ่ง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 อย่าหันไม่มอง ถ้าหันไม่มองก็ไม่เป็นไรหรอ แล้วกระดาษมันอยู่ตรงไหนไม่เคยหาเจอเลย
ก็ต้องเดินหาไปเรื่อยๆอ่ะแต่
กำแพงไง
อ๋อเพิ่งเพิ่ง
กำแพงลังแล้วแต่ติดค้างตู้มั่งอะไรมั่ง
นี่ไงเก็บเก็บไงวะเออสอง
อีกซ้าย
สองแผ่นแล้วสองแผ่นแล้ว อย่ายืนขวางอย่ายืนขวางนี่ Slender มาแคทบอยอย่าไม่เอา ไม่เอาไม่เอา
รู้นะว่าคนไหนอ่ะรู้นะ
ไม่เอาไม่เอา
เก็บกระดาษได้ใช่ไหมล่ะ
ไม่เอาไม่เอาเกมแม่งวังเวงแท้วะ
อ้าวเดดบายเดย์ไลก็หมด
เฮ้ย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  อย่าอย่าไอเครื่องนี้ทำอะไรได้อ่ะ
<laughs> เป็น generator ไว้เปิดประตูห้องอื่นครับเนี่ยพอมันเป็นสีเขียวปุ๊บประตูจะเปิดเพิ่มแล้วก็กระดาษก็จะมีเพิ่มกระดาษก็จะไปอยู่ห้องพวกที่ปิดนั่นแหละ
อ๋อ
อืม
เฮ้ยมึงไล่ NaKaMa วะชิบหาย
รู้ได้ไงว่าไล่ NaKaMa
นี่ไงมันโผล่มา ไม่มีที่หลบไม่มีที่หลบ ไม่มีที่หลบ
<laughs>
ไหนวะไปไหนแล้ววะ ไปไหนแล้ววะไปไหนแล้ววะเฮ้ยมันใกล้ว่ะไม่กล้าหันหลัง อย่าอย่า แคทบอย
ออกมาแล้ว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 
อย่า ทำไมจอมันสีฟ้าวะจอมันแบบเบลอๆอย่าอีขี้เพื่อนไปไหนหมดวะ ทำไมเหลือ
ตายอีกหนึ่งนะจ๊ะ
ทำไมเหลืออยู่คนเดียวทำไม หน้ามันเบลอๆวะมันโดนหลอกแล้วมันเลือดลดเหรอ
ใช่ก็เลือดน้อยแล้วเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์เลือดอยู่มุมซ้ายล่างมั้ง
อ๋อ เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
อืม
เหลือยี่สิบสองเองชิบหาย น่าจะแอบต้องแอบตู้ได้วะ ทำไมคนเริ่มตายเรื่อยๆวะ
แคทบอยโหด
อ๋อด่านหนึ่งจะมี generator สามอันใช่ไหม
ใช่แล้วก็ถ้าถ้าเปิด generator ไม่ครบก็ไม่มีทางได้ไอ้นี่ครบ
โอ้ยเอาตายเลยใช่ไหม
<laughs>
เลือดเหลือยี่สิบสองอ่ะโผล่ไปตายเลยหูด้งมาไหนแล้วหูด้ง
นี่ไงหัวทองอ่ะ
วันวันนี้มาในธีมหัวอะไรครับ
ยันฮี
อะไรนะ
สันตั้งแต่หัวยันฮี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ในกาปุกอ่ะ
โอ้ย ใครไม่ปิดนาฬิกาปลุกอยากรู้มากเลย
ครับพูดนะ
เฮ้ยเป็นอะไรเป็น
เออ
ไม่
อะไร
ซิติเซนครับ
บอก
เป็นอะไรบอกเลยว่าเป็น Slender
เฮ้ย
เฮ้ย
จริงเปล่า
เฮ้ยเขาต้องสงครามจิตวิทยากันหน่อย
เฮ้ย เฮ้ยใครจะไปรู้บอกซิติเซนเนี่ยไม่แน่
เนี่ย Slender หันมาดิ <laughs> เฮ้ยไปเร็วไปเร็วไปเร็วไปเปิด generator บวย ข้างบนข้างบน มีกระดาษแปดแผ่น อ๋อโอ้ยไม่ได้ยินเสียงเหมือนใครหายใจข้างๆหูอะ แคทบอยไปไหนวะ ยังไงเจนเตอร์
เปิด generator อยู่ครับ
เจนเตอร์เจนเตอร์เปิดเปิด
แต่นี้ด่านเล็กหรือเปล่าเนี่ยทำไมมันแคบแคบ
กระดาษเจอแผ่นเดียวฮะหากระดาษดิบวยหากระดาษดิบวย
ไอ้คนเงียบเงียบเนี่ยน่ากลัว
เดินตามเดิน
เอ้ยบวย
เดินตามเดินตามเดินตามแคทบอยอยู่เนี่ย
บวยมันเป็นคนเห็นอยู่ข้างหลังอะ
หันหลังมาดิ เออเสาสวยเนี่ยจะเสาสวยไหม
เย็บ
<laughs> เป็นคนกันหมดแล้วรอบนี้
เราสวยแล้วมาเดินตามทำไมแยกกันเนี่ย แยกกันดิ
โอ้ยแม่งมีทางแม่งมีทางตรงยาวแบบน่ากลัวมากอะ
กลัว
คือถ้า Slender ยืนนี่ตาย
เฮ้ย
แล้วถ้าเราไม่
แน่นอน
อะไรสังแสงอะไรวะน่ะ
เปิดไฟได้ปะ
เปิดไม่เปิดไฟก็ได้อะมองไม่เห็น
แล้วแต่ ผมไม่เห็น
เฮ้ย ข้างหลังข้างหลังข้างหลังมีคนที่หายตัวอยู่อ่ะจะบอกแคทบอยว่าเมื่อกี้
คนตาย
เออผมก็เห็นเหมือนกันแต่ผมไม่กล้า
เห็นอะไรเห็นเงาเงาเดินตะคุ่มตะคุ่มตามหลังอ่ะ
คนตายไปครึ่งหนึ่งแล้วว่ะ
เฮ้ย Slender
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
Slender ถ้าหายตัวนี่มันไม่เห็นเลยนะ
อ้าวแล้วใครเป็นเงาอ่ะ
เอ๊ะ
ร้องอะไรวะ
เอ๊ะ อะไรเปิดไฟอ่ะ
มันเปิด
นี่ไงล่ะเนี่ยเนี่ยแคทบอยข้างหน้าระวัง
เฮ้ยมันเป็นผีอ่ะด่านนี้
เฮ้ย
เอ้ยด่านนี้ด่านด่านนี้ไม่
เมื่อกี้มันโผล่ข้างหน้าวะ
ด่านนี้ไม่ใช่ Slender เหรอด่านนี้มีตัวอะไรวิ่งตามไม่รู้อ่ะ
มี Slender เมื่อกี้มันโผล่หน้าพี่แล้ว
ใช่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  ไอ้หน้ายิ้มอ่ะ
ไม่จริง
เออผมเห็นแล้วดิเอ้ยมันเป็นซอมบี้อ่ะ
เมื่อกี้เจอ Slender แล้วโผล่ข้าง
ที่เป็นเหมือนซอมบี้วิ่ง
ข้างหน้าเลยหากระดาษดิ
ไม่รู้แต่ใครวิ่งตามผมไม่รู้เป็นเงาเงาอ่ะ
นั่นไงนั่นไงอยู่ข้างหลัง ก็ถึงบอกแล้วว่ามัน
กำลังโดดจุกอยู่
โอ้นี่มันศพนี่หว่า
ผมคือผมไม่ได้มองหลังเลยอ่ะผมเลยไม่รู้เรื่องอ้าอ้าอ้า look away look away โอ้โตโตโต
กระดาษห้าแผ่นแล้วอย่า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 กระตกกระตาก
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอ่ะล่วงเรียบร้อย
กระดาษกระดาษกระดาษ เอาเหมือนใครตายเนี่ยสรุปใครตายเนี่ย
อ่ะ
ตายว่ะ
ไอแคทบอยครับ
ตายคู่เลยเหรอ ตาย
เออ
ตายคู่เลยเหรอ
ใช่
ตายดิ
เอามันเหลือNaKaMaคนเดียวเนี่ยชิบหาย
NaKaMa
โอ้ผู้เหลือรอด
บอกแล้วให้ไปด้วยกันไม่เชื่อแล้วคนที่ข้างๆช่วยทำอะไรไม่ได้เหรอ
มัน อ๋อ ไม่มันมีพ็อกมันมี Slender กับเออมี Slender คนหนึ่งอ่ะตอนนี้เหลือ Slender กับ NaKaMa แล้วสองคน ผมเป็นคนดูอยู่
แล้วมันไม่มีกระดาษให้เก็บแล้วอะ
หาให้เจอต้องซ่อนที่ไหนสักที่อ่ะ
อีกสามสิบสามวิหมดเวลาเหรอเออไปแล้วเป็นไงกูขอรอดขอรอดเอ้ยกระดาษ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 
เนี่ย
โอ้กระดาษอยู่ข้างรถ What the fuck
กระดาษกระดาษกระดาษอีกแผ่นหนึ่งอยู่ไหน ส่งเสียงหน่อยอย่าให้กูคุยคนเดียวเหงา เฮ้ยอะไรอะไร
อยู่ข้างรถไง
เดี๋ยวนะ
สีแดงๆอะไรปี๊ดๆวะ
ข้างรถข้างรถข้างรถ
รถเหรอรถไหนวะ มีหลายรถอะ
รถเผ็ด
เออรถเปรี้ยวรถหวาน
รถบาร์บีคิว
นะ
ทุย
<laughs>
เนี่ยอยู่ลงรถกระบะสีน้ำเงินอะ เฮ้ยเจอแล้ว
ฮะ
เขา
เจอแล้ว
เดี๋ยว
เก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้ว
มันยังไม่เริ่มเกมใหม่อีกเหรอ
เอ้ยไม่เอาคือพี่ไอซ์อยู่ในเกมนั้นเก่าคนเดียวอ่ะ
อ้าวเริ่มเกมใหม่กันแล้วเหรอ
เออ
กำลังจะเริ่ม
เออ
อ้าวจอดำไปแล้ว
<laughs> แล้วไม่วิ่ง
งงเลย
อ้าวเนี่ยข้ามมาอีกเกมนึงแล้วเป็น Citizen เหมือนเดิม
อ้าวงั้นแสดงว่าเมื่อกี้เหลือพี่ไอคนเดียวอยู่ข้างใน <laughs> ไม่มี Slender ด้วย
เออแล้วแล้วคือคือเกมมันเริ่มใหม่แล้วเว้ยก็เลยงงว่าเอ๊ะทำไมไอ้ยังบอกว่าหารถอยู่เอ้ยหากระดาษอยู่ข้างรถอะไรวะงง
เออ
สรุปเมื่อกี้กูวิ่งคนเดียวใช่ไหม
เออ โอ้ด่านนี้อีกแล้วอ่ะ
โอ้ยเกิดมาก็เจอกระดาษเลยวะตุ๊บตุ๊บ
ด่านนี้ไม่ชอบเลยครับ
เฮ้ยกระดาษกระดาษกระดาษ เออสองแผ่นใครแม่งเงียบๆเนี่ย Slender ชัวร์
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ผมอ่ะวิ่งตามพี่ไออยู่อ่ะ
ไม่รู้วะ
ไหน เฮ้ยอะไร Slender มาเหรอ
โอ้โหโดนโดนอย่างนี้เลือดเหลือเก้าสองแล้วนี่
วิ่งกัน
ไอคนหัวเราะเนี่ยไอคนหัวเราะอะ
บวยแม่ง Slender ชัวร์เลยชิบหาย นี่ไงบวยไม่เอาบวย
คือคนเป็น Slender แม่ง ดวงดีดวงดีไปบอกว่าเป็นสองรอบแล้วเนี่ย
เฮ้ย เรารู้จุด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 กระดาษแล้ว
คือมัน ใช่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 แล้วทำไมต้องโดนเล่นคนเดิมวันนี้
<laughs> เขาเรียกว่าวนลูป นี่ไงกระดาษ
ตายซะมึง
สี่แล้วเว้ยเตอร์สุดท้าย
แปดสิบ
โหแปดสิบนี่ไม่น้อยนะ
เปิดแล้ว generator ครบแล้ว
คือมันก็โดนคือโดนหลอกทีรถรถทีไม่ใช่น้อยๆนะ
เอาเหรอนึกว่าต้องโดนจับอย่างเดียวถึงจะโดนรถ
อืม บวยไม่เอา
<laughs>
เฮ้ยเหี้ยอะไรวะ แม่งเอ้ย กูว่าอะไรแม่งแขนไวๆเมื่อกี้
เอ้ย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 
ไม่เอาไม่เอาเฮ้ย อย่า อย่าแม่งไล่ตามมึงไปหลอกไอ้เสื้อฟ้านู่น อย่าอย่า อย่า อย่า
อยากรู้กระดาษอยู่ตรงไหนอยากรู้เปล่า
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรวะอะไรวะโอ้ยโดนโดนดึงนี่หว่า อย่าอย่า นี่มันดึงแล้วเหรอวะมันดึงไงวะไม่เห็นรู้เรื่องเลย
มันมันขึ้นบอกว่ามี S อ่ะ
จะขึ้นแต่เรา
มัน
เออ ตายเลย เดี๋ยวดูให้ว่า Slender อยู่ไหน
เดี๋ยวไปดูสรุปผลว่าใครเก็บกระดาษได้เยอะ
Slender อยู่ตรง generator อะตอนแรกกำลังหายตัวไปแคทบอยหลังมึงแคทบอยหลังมึง วิ่งไปวิ่งไปอย่ามองอย่าหัน
ทำไมวิ่งตรง
เฮ้ยใจใจเย็น
ไปมอง
นั้นได้วะ
เราจะบอกเราจะบอกทำไมเราว่ามันอยู่ข้างล่าง
เอาต้องบอกไว้ไงจะได้ไม่หันไปมอง
แล้วติดเสา คือหันไปแบบไปมองมันโดนจับได้มันจะ
ข้างหลังข้างหลังอย่าหันไปมองข้างหลังวิ่งตรงไปวิ่งตรงไปอยู่ข้างหลังเลย
ไม่มีวิ่งสเตมิน่าหมด
มันจะไปดักหน้าแล้วระวังนะระวังระวัง
ดักเอ็น
อย่าอย่าโดดลงมาอย่าโดดลงมา
คือคือหา คือต้องหากระดาษเออกระดาษมันไม่มีเลย
ไอ้แม่งเอาบวย
บอกกันอย่างนี้ก็ได้นะ
บวยมันไปหลอกอีกคนหนึ่งแล้ว กระดาษอีกแผ่นอยู่ไหนข้างข้างบนน่ะข้างบนไม่มีกระดาษนะเท่าที่พี่จำได้
ไม่คือผมต้องคือผมมันมองมันมองที่สูงมัน work กว่านะถ้าจำไม่ผิด
มันไม่มีข้างบนน่ะ
เฮ้ยไฟสีแดงอะไรวะเมื่อกี้
แล้วหัวชมพูมันยืนทำอะไรวะนี่โดนจับอยู่
ใช่โดนจับอยู่
โดนจับเป็นภาพเป็นภาพแบบเนี้ยนะน่าเกลียดมาก
กระโดดกระโดดโดนล็อก
ภาพกระดองกระดองกระดอง
คือที่
ใช่
เดี๋ยวเรา
เขาขัด
โดนล็อกนี่แบบ
ตามติดชีวิต Slender
เฮ้ยคือที่คือ
หัวโยกเลย
ข้างหน้าข้างหน้าระวัง
ที่เขา
ระวังมันอยู่ข้างหลัง มันอยู่ข้างหน้าแล้ว
คือมันคือยังไงก็ตายถ้าโดนจับเพราะมันเหลือคนเดียวแล้ว
เออ
ไปเลยเพื่อกลับเกิน
อยู่ข้างหน้านั่นน่ะ
โอ้
เอื้อ
เจ๊
แอะ
<laughs>
อีกแผ่นเดียวเอง
มันเหลือคนเดียวมันต้องยอมอ่ะ โอ้โหอยู่ข้างบนใครจะไปเจอวะ
โอ้โห
ไอ้หลอกเพื่อนอ่ะบอกแล้ว
ก็จำจำได้ว่ามันไม่อยู่ข้างบน
ไม่มัน ไม่มันอยู่ติดกำแพงแล้วมันอยู่กำแพงไหนดูแคทบอยเก็บไปสี่แผ่นเดี๋ยวนะพี่ไอ้
สี่แผ่น NaKaMa สามแผ่นคนอื่นนี่ไม่ได้เล่นในนี้ใช่ไหม เล่นกันสองคน
<laughs>
อย่ามายืนบังกล้องดิคนดูเขาจะมองหน้า อย่างงิกอย่างงิก อย่างงิก <laughs> ว่าบวยอีกแล้วแน่เลยวะ <laughs> หัวเราะแบบนี้ วิ่ง มึงอยู่ไหนกันเอ้ยกระดาษ
มันทำเสียง
กระดาษแผ่นแรก
เฮ้ย NaKaMa มีกระดาษแล้วเรายังไม่มีเลย
นี่ไง เอ้ยเจอเจอบวยแล้ว เหลือมึงอะแคทบอยอยู่ไหน
ชัวร์
อยู่เนี่ย ยังเห็นนี่เลย
ไม่ ไม่เชื่อไม่เชื่อ
เอ้าจะเนี่ยอยู่ข้างหลังพี่บ๊วยเนี่ยเออเดี๋ยว
เปิด อ๋อโอเคไปไปเราเป็นสามเรา
เอาเหรอเออวะ
ไม่ได้
เป็นสามหน่อเลยกัน
สาม
เรา
นี่กระดาษ
หน่อที่จะตายก่อน
ต้องไปด้วยกันใช่ไหม
เนี่ยเจอสามคนเดียวสามแผ่นเนี่ยโอ้
อ๋อ
เฮ้ยรวมรวมกันรวมกันเราตายหมู่นะ
รวมกันเราอยู่เฮ้ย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  Slender อยู่แถวนี้ Slender โอ้หน้ากูเลยชิบหาย วิ่งก่อน Slender อยู่แถวนี้ Slender แถวนี้ เอาหน้าเข้ากำแพงได้ไหม
ได้ก็โดนจับ
ขี้โกง
<laughs> ใช่
เอ้า
เปิด เปิดแล้ว นี่มีกระดาษสามแผ่น
แล้วใครเดิน
ตรงนี้มีกระดาษสามแผ่นแต่เก็บไม่ได้
แล้วใครเดินตามมาเนี่ย
<laughs> Stalker อะ
เดินตามเป็นผีสิง
เฮ้ยเอาเปิดเฉย
เฮ้ย Slender อยู่ที่กูอีกแล้วอยู่ที่กูอีกแล้ว
เออคนละแผ่นคนละแผ่นเก็บไปเก็บไป
ยายายา generator เปิดครบแล้วเนี่ยเหลืออีกสองแผ่น
ไม่ไม่ผมไม่พอพอพอเปิดครบผมเจอบ้านหลังหนึ่งที่มีกระดาษสองแผ่นแหละ
เจ็ดแล้วเจ็ดแล้วเจ็ดแล้ว
ก็เหลืออีกแผ่นเดียว ต้องหาอีกแผ่นให้เจอ
เจ็ดแล้วเจ็ดแล้วมันจะ
ผมว่าต้นไม้
มันน่าอยู่ ตามต้นไม้แน่เลย
ผมว่าต้นไม้อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เออผมกำลังมองผมกำลังพยายามมองต้นไม้อยู่ว่าหลงอะไรเปล่า
เกมนี้มีต้นไม้ด้วยเหรอวะ
ข้างนอกอ่ะเพียบเลย
เทียบเลย
อ๋อ
เฮ้ยไฟอะไรแดงๆวะ
เออ ต้นไม้เยอะมากเลยวะเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
เก็บเก็บเฮ้
นั่นไงนั่นไงไง นี่คือเราชนะใช่ปะ
ย success ว่ะ
เราชนะ
success บุ้ยทำอะไรนะมั่งนอกจากเดินตามเนี่ย
<laughs>
เก็บหนึ่งแผ่นไง
อ๋อเก็บหนึ่งแผ่น
ถ้าไม่ให้ก็ไม่ได้หรอกนะ
นี่ดูผลสรุป
วู้ฮู้
แกแคทบอยว่ะ
แคทบอยสองแผ่น NaKaMa สามแผ่นนะเว้ย
มีใครอยู่เลยแบบ
เฮ้ยไอ้นี่มี Eye of Agamotto ด้วยว่ะเนี่ย
ไหน
ตรงไหน
นี่ไงหัวน้ำเงินอ่ะ
อ๋อเห็นละ
อ๋อ
เออนี่มัน
<laughs>
เรื่อง Doctor Strange นี่ว่ะหลายคนวะ
เขาเป็นนักเวททำไมเขาอัพสเต็งครับ
เออมันต้องอัพอินดิ
ด็อกเตอร์อินปะล่ะ
อีกแล้วเหรอ
ด่านอะไรเนี่ย
อ่างั้น พี่ไอซ์เจอกันพรุ่งนี้
อันนี้ด่านอะไรอ่ะ
ลานคอมเพล็กซ์
อ๋อ อยู่ไหนกัน
ไม่บอก
เฮ้ย
ไม่รู้
เพราะไม่รู้
เฮ้ย
เพิ่งเกิดมาเนี่ยอยู่ในห้องสมุดอ่ะผมอยู่ในห้องสมุด
เจอไม่เห็นใครเลยอ่ะน่ากลัวว่ะ
น่ากลัวอะไรวะ
เออมันด่านนี้เกิดมันมันห้องมันกว้างเขาเลยเกิดแยกกันอ่ะ
โอเคเห็นคนละดีใจจัง ไปกับคนแล้วกัน
ใจจังแล้วแล้วก็เดินตามนั่นไง step นี้
เออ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  เออเออเออ
step นี้
ไล่ฆ่าทีละคน
ไม่มีอีกแล้ว อย่า
เดินตามอีกแล้วเหรอวะบวย
ผมว่าจับอะเสียเวลา
เดี๋ยวแล้วทำไมทำไมไอแคทบอยถึงเป็นตัวเดิมเลยอะ
เป็นตัวเดิมคืออะไรวะ
ฮะ
อวตารตัวเดิม
อ๋อ
อ้าวเป็นพ็อกเป็น proxy อยู่วะ
เออบั๊กใช่ไหม
อ่ะ น่าจะ bug ก็แหละ แสดงว่าผมต้อง reset character เอาเผื่อเลาะเผื่อหาย ตอน เข้าหน้ารอ <laughs> แล้วใครเป็น proxy วะเอ้ยผมเห็นเงาแวบๆอ่ะใครเป็น proxy ไม่รู้อ่ะเดินเดินอยู่ใกล้ๆอ่ะ
โวยวายอะไรอ่ะแคทบอย
คนกำลัง คนกำลังเดินชิวๆเลย
แคทบอย
generator มันเจอเครื่องเดียวเองอ่ะ
แคทบอย
ยังหา gener ยังหา generator เพิ่มก่อน
แคทบอย
นี่ไงเจอแล้ว
แต่ว่าแคทบอยอะไรอ่ะสองสามคนมันโธ
แคทบอย
ไม่เอาดิไอไม่เอาดิ
แล้วทำไม เอ้ยเจ้าโอบจโบคาบลากระจูบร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 ูจุดปะเจ้าเก็บกระดาษไปเลยนั่นแหละแผ่นนั้นน่ะโดนพี่ไอ้ดักผมไม่รู้นะ ไอ้นุ๊บไอ้นุ๊บหมานี่น่ารักดีว่ะ
รูปหมาเลยวะ
บนกำแพงอ่ะ
โชคดีไอ
โชคดีอะไร โชคดีอะไรวะงง
โอ้มีเบราว์เซอร์ด้วย
โอ้ยเชี่ย อ๋อลืมไปว่า
เอาแคทบอยไม่เห็นกูเหรอวะ
เห็นอะไรอ่ะผิดทางแล้ว เติมเต็มเต็มเติมเต็มเต็ม ไม่บังทางออกไม่ให้ไปไม่ให้ไป ไม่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  ไม่บังอย่า
โอ้โห What the fuck
อย่าอยู่ข้างหลังเราเห็นโอ้ยแล้วมันอย่ามาจับเด้ มองหน้าด้วยเอาเนี่ย
เออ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  เอามันต้องกดกด F
ดูจับโกงมากเลย
มันต้องสแปม F เหรอวะ
จับโกงอ่ะ
ตายไปซะ
โกงอ่ะกำลังจะไปไอ้นี่เลยกำลังจะลงทางเอากระแพะกระดาษแผ่นสุดท้ายเลยอีกอีกหลายแผ่นเลยในนั้นอ่ะ
อ้าวคนรอดเหลือคนเดียวบวยตายตั้งแต่เมื่อไหร่
ตายตั้งแต่โดนอีพ็อกซี่ตุยหน้าตุยหลังอ่ะ
อ้าวเหรอ
พ็อกซี่ตุยตูด เออเนี่ยพ็อกซี่พ็อกซี่มันยืนเอะ
พ็อกซี่มันยืนบล็อกอ่ะโคตรเกรียนอ่ะ
ยืนแอบไอ้คนนี้ยืน
<laughs> ยืนบอกเดี๋ยวตายแล้ว
ตะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเรียบร้อย
ม็อกซี่แม่ง tag team หน่อยดิเพื่อนฮัลโหล
โคตรเกรียน เลย
มันมันป่วนอ่ะคือมันวิ่งเร็วไงมันป่วน
เออ วิ่งโคตรไว
<laughs>
เอาหน้า
มึงมองกู
เอาหน้า
มึงมองกูซะ
เอาหน้าซุกเข้าไป เปิดไฟใส่ด้วยดูนี่หันมาแล้ว ตายยังวะ
โคตรเกลียด วู้โดดสูงจังสนุกดี
เออมันโดดสูงโดดสูงยังวะ
เอ
เป็น
อ
ได้ ได้สีได้สีฟ้าว่ะตัวอะไรวะ
พ็อกซี่ป่ะ
ใช่
ใช่เหรอ
ใช่
ใช่มันจะเป็นไอตัวเล็กวิ่งเร็วอะ
นั่นสีม่วงอ่ะ
เกย์
<laughs>
<laughs>
เฮ้ยแคทบอยหายว่ะชิบหายแล้วอ๋อนี่เจอแล้วเจอแล้วเฮ้ยเราเป็นคนกันหมดเลยรอบนี้ไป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 
เจ็ตบอยหายอะไรวะซิตี้เฟน
เราต้อง
อ่ะแล้วเมื่อกี้บอกสีฟ้าเถอะเอ้ย
สีฟ้าเวลาหิว
ก็ว่าอยู่มัน มันต้องสีเขียวไม่ใช่เหรอกำลังนึกอยู่ไง กำลังนึกอยู่ให้มันสีเขียว
<laughs> ก็ไม่รู้มันสีอะไรก็เลยพูดพูดมั่วๆไปก่อน
เอ้ยแต่แต่เกือบถูก ก็เลยนึกว่าอ้าวมองเห็นเป็นฟ้าก็ฟ้าอ้าว
<coughs> นี่ generator เครื่องแรกเปิดแล้ว
เปิดไปเลยครับ
เราต้องชนะเดี๋ยวเราชนะรอบเดียวนะนี่ก็เดินตามจังไอ้หัวเหลืองเนี่ย หันไปแล้วก็ตกใจเนี่ย เฮ้ยมีเสียง <laughs> มาว่ะ
เออเหมือนจะคาสเลดอ่ะ
อยู่ห้องครัวอยู่ห้องครัว เฮ้ยห้องนี้ชิบหายแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กูออกไม่ได้นะ ไม่เห็นมีกระดาษสักแผ่นเลย
ก็เข้าข้างในเลยถ้าไม่เจออ่ะ
นี่เจอแล้วแผ่นหนึ่ง ทำไมเสียงมันดังขึ้นเรื่อยๆวะ
เนี่ยเจออีกแผ่นหนึ่ง
เจอแล้วแผ่นหนึ่งอ้าวเฮ้ยเอาเดินตามอีกแล้ว <laughs> ไม่ต้องมาบอกเจอแล้วแผ่นหนึ่งเลยคนนำหน้าเจอก่อน
<laughs>
อยู่ในบ้านอ่ะตอนนี้คนอยู่ในบ้านเพียบเลย
ก็ต้องอยู่แหละเพราะว่ามันในบ้านก็ต้องเป็นที่รวมกระดาษนั่นแหละ
ตายไปแล้วคนหนึ่งนี่หว่า เหลือ generator หนึ่งเครื่อง
ถ้างี้เรา
generator น่าอยู่ข้างใน
ในไหนในบ้านเหรอ
ในบ้านในโรงเรียนไม่รู้บ้านหรือโรงเรียนเหมือนโรงเรียนมากกว่า มีเขาวงกตอ่ะใครเข้าไปสำรวจยังอ่ะ
อยู่ในเขาวงกตว่าเอา ใน
ได้กระดาษมาอันหนึ่งละ
ในบ้านพี่ว่าพี่เดินหมดแล้วนะไม่ไม่เจอ
ก็ดูดูในเขาวงกตไปครับ
ไม่เจอเจนเลย
เขาวงกตนี้มัน map Slender ชัดๆภาคไหนวะว่า
โอ้
มี generator หนึ่งอยู่ในเขาวงกตอ่ะ
ไม่ไม่อันนั้นเปิดนานแล้วไอ้อันนั้นนั้น
ยัง
อ้าวเหรอ
จริง นี่เดี๋ยวเปิดให้ดูเลย ถ้าไม่โดน Slender surprise ก่อนนะ
มันไม่โดนหรอกเพราะ Slender อยู่ข้างใน
Slender อยู่ Slender อยู่ในบ้าน Slender อยู่ในบ้าน
บอกแล้วนะมันเป็นหลักการคนไว้ว่า ในบ้านมักจะเล่นกันในก่อนเว้ยเป็น
นี่ไงเปิดให้ดูเลย
อ๋อนี่ไงเจอละ
เห็นปะ
เฮ้ยเจ๊กแผ่นละ
อยู่ข้างนอกกันเหรอนี่เข้าในบ้านกันยังเนี่ย
อยู่ข้างนอกตลอดเลยผมไม่เข้าไปข้างในเลย
ไม่อยู่นอกอยู่เลยยังไม่ได้เข้าเลย
อะไรนี่เดินอยู่ในบ้านออก
<laughs> เนี่ยดีแล้วดีดีมันต้องแบ่งกันเช็คงี้แหละ
ออกดีกว่า นี่เราทีมเวิร์กนี่หว่าสองแผ่นอู้ด่านนี้กว้างว่ะเล่นเล่น
ดี
Slender ยากนะเนี่ย
ผมไม่รู้อะว่ามันมันมี generator เปิด generator ครบแล้วมันจะต้องเปิดประตูลับหนึ่งหรือที่อะแต่ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนแค่นั้นเองถ้าเจอเราก็ชนะ
ร้องอะไรวะ
จาก อยู่ในห้องอะผมเดินเข้าบ้านมาเลี้ยวซ้ายเจอห้องเลยหนึ่งนี่เลี้ยวขวาเจอห้องเลยหนึ่งตัวเจอหนึ่งตัวเลย Slender
แล้วมั้ง
เอ้ย Slender มันอยู่ที่เดิมอะเลี้ยวขวาไปดิเลี้ยวขวาไปเข้าไปเลี้ยวขวา เดี๋ยวเปล่า อ๋อมันหลอกไอ้คนยืนหันหน้าเข้ากำแพง เออผมไปดวงซวยโดนนี่หว่า
เฮ้ยกระดาษเย็ดเคอีกแผ่นเดียวอีกแผ่นเดียว อีกแผ่นเดียว น่าจะอยู่ในบ้านนี่แหละ
อือฮึแต่ไม่รู้ตรงไหน มองต่ำมองสูงมองทุกที่
ปิดตาเล่นได้ไหม ไม่ได้ไม่เจอ
เออ
เฮ้ยตกใจแล้วเด็ดเฮ้ย Slender อยู่หลังเดี๋ยววิ่ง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 อยู่หลังอยู่หลัง
วิ่งทำไมอะผมรอดแล้ว
ว่าแล้วไม่ต้องเดินตามมาจริงด้วย
เฮ้ยนี่ประตูนี้เปิดเข้าไปเลยพี่ไอ้เนี่ย ประตูนี้เปิดตอนแรกไม่เปิดนอกบ้านเนี้ยบ้านซ้ายอ่ะบ้านห้องซ้ายก่อนที่
ไหนนะ
เจอแล้วแผ่นสุดท้าย
เป็นทางเชื่อมอ่ะ
yes
เออสวย
เอาเว้ย
อีอี
เกือบตาย
อยากเป็น Slender สักเกมอ่ะนะค่อยปิด
เป็นรถหุ่นดิจะได้เป็น Slender
ซื้อ extra stamina ดีกว่ามีกระดาษเยอะอยู่พี่ไอ้มีกระดาษต้องยี่สิบเจ็ดยี่สิบเอ็ดแผ่นอ่ะซื้อปะล่ะ
อันนี้คือการผ่านตัดมุกใช่ป่ะก็เลยชวนคุยเรื่องอื่น
โคตรแย่
<laughs> เสียงหมูร้องเหรอเมื่อกี้
<laughs> หายลมทางปาก
ประกาศกล้าวว่านี่คือรอบสุดท้ายถ้าไม่ได้เป็น Slender เราก็จะเลิก
ออกเลยไม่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 นี่ด้วยไม่เล่นแล้วออกก่อน
ส
เฮ้ย
สี
แข่งมาแล้ว
ขาว
ขาวจั๊ว
ชมพู
อาจจะเป็น Slender ตุดก็ได้เดี๋ยว
<laughs>
แคทบอยอยู่ไหนวะหาไม่เจอวะ
อยู่ข้างนอกอยู่เลยผมยังไม่ได้เข้าไปข้างในเลยเอ้ย เอ้ย Slender ใหม่กูโดนคนแรกตลอดเลยวะฮะเลือดเหลือแปดสิบแล้วเนี่ย
เงินแปดสิบ
มีดวงสมพงษ์กับ Slender เหรอ
เออ
มันมันไม่มันเปิดมันเล็งคนนะ
เรียกว่าตัวตัวจ่ายแต้ม
คือโหดไงเขาเลยวิ่งตามมันมันเออโดนอีกแล้วโอ้ย
<laughs>
เหลือละสามสิบแล้วเนี่ย มันวิ่งตามอ่ะมันเป็นวิญญาณตามติดผมอ่ะเจอแล้วหนึ่งแผ่น
อ้าว Slender อยู่ชั้นสองนี่หว่าโหลุงนี้เดินเดินเตะเตะชั้นล่างก็ดี
นั่นเด็ดเต
เดี๋ยวมีชั้นสามด้วยนะ
มีชั้นสามด้วยเหรอวะเย็ดแท้
generator ครบแล้วเนี่ยมีชั้นสามแล้ว โอ้ยใครโดนวะเอ้ยผมอีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหรอ
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
เฮ้ยผมโดนอ่ะผมเลือดเหลือสิบเจ็ดแล้วเนี่ย เลือดจะไม่เหลือไว้ทำมาหากินแล้วเนี่ยโดนแบบ
อ้าวมันหกแผ่นแล้วนี่หว่าชิบหาย
เอ้ยโดด โอ้เหนื่อย เหนื่อยใจ
ลาก่อยแคทบอย
เหนื่อยใจมาโดนคนเดียว
ไอ้แม่งเป็น Slender นี่หว่าโคตรแย่
ก็ใช่ไง
เหนื่อยใจว่ะ
บวยอยู่ไหนบวย
ตายไปแล้ว
อ้าว
อ้าวทำไมตายวะ
นัก
<laughs>
NaKaMa แม่งเลว
<laughs>
แล้วทำไมต้องโดนก่อนตลอดวะ คือแบบโผล่มาปุ๊บผมยังไม่ทันเริ่มเลยปุ๊บถึงโอ้ยเดินตามใครมาวะอ่าน่ะยืนจ้องอย่างนั้นก็ตายเลยครับ ล่วง
เขาเรียกว่า ต้องตาเขม็ง
จริงๆผมซื้อ perk ไอ้นี่มานะ perk เป็น Slender แล้วเห็นชื่อคนทุกคนน่ะ
ขี้โกง
เออว่ะ
ก็คือกะหลอกคนคนคนรู้จักก่อนไง ไม่ได้ซื้อคือซื้อมาแล้วไม่ได้เป็นสักทีไง
นี่เรียบร้อย เฮ้ยมันเหลืออีกแผ่นเดียวนี่หว่า
เฮ้ยเขาเหลืออยู่เขาอยู่ชั้นบนสุดกันเยอะแยะ
คนเหลือเพียบเลย คนเหลือเพียบเลย
ผมผมว่าอยู่ข้างนอกพี่ไออยู่ตรงรถรถกระบะน่าจะมี
โอ้ย
เนี่ย
นี่โดนไว้โดนไว้โดนไว้ตายโหชุดเดียวตายชุดเดียวตาย
โดนครับ ตาย โอ้ยอยู่ตรงรถกระบะเชื่อผมมันไม่เคยมันไม่คนออกไปหาเลยอะ
อะไรกระดาษเหรอ
แต่มัน อืมมันเคยอยู่รอบนอกอะแต่คนออกไม่ออกไปหาไงเลยไม่เจอ คนมันเข้ามาข้างคนมันมุ่งเข้ามาข้างในก่อนเลยไง
เลือดนี้เหลืออ๋อเหลือร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่นี่หว่านึกว่าเหลือหนึ่ง ฮัลโหล
มีคนมองเข้า คนมองเข้ากำแพงหนึ่งคน
ฮัลโหล ไอ้พวกมองเข้าแพงนี้ต้องจับให้เข็ด นี่จับซะเลย
เลือดลอยอะเลือดลอย
อย่าอย่าดื้ออย่าดื้อกับพี่ อ้าวชิบหายหลุดอ้าวตายนี่หว่า
อ้าวหลุด เขาเขาหลุดแล้วเขาหันมามองต่อ <laughs> ตาย
<laughs> อยู่ไหนเนี่ยอีกสองคนเราต้องชนะ
ไงพูดไว้ไงบอกว่าอะไรถ้าไม่ได้เป็น Slender ก็ออก
เออได้เป็นเฉย
<laughs>
ต้องเอ้ยเดินติดแล้วว่า Slender
เห็นชื่อทำไมไม่วิ่งตามมาหู
นี่หาอยู่เจอแล้วเนี่ย
ใครเจอใครวะ
สวัสดีโอ้ติดเก้าอี้
<laughs> ติดเก้าอี้ก็เอา
สวัสดี หันมามองหน่อยเพื่อน
ไม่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 ไปแล้ว
เหงา
วิ่งไปแล้ว
เหงา
วิ่งไปแล้ว
ดักหน้าก่อนดักหน้าก่อน
คือเนี่ยมันไม่ลงไปชั้นล่างกันเลยเห็นปะผมผมบอกแล้วมันไม่อยู่ข้างนอกกันเลยอ่ะ
นี่ไงเต็มหน้าปุ๊บปั๊บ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 เหลือสิบเอ็ด
สวัสดี เหลือสิบ
วิ่งวิ่งวิ่งครับวิ่ง
แต่ไม่เก็บเก็บกระดาษแม่สักแผ่นโอ้ไอ้นี่ก็ยืนเอฟ
วิ่งไปไหนเล่านี่ไง
เค ล่วงเลยคนเดียวแล้วเอฟ
<laughs> ลวง
เค
อยู่ไหนไว้คนหนึ่งอ่ะ
อ๋อกระดาษอยู่ตรงหลังไอ้เนี่ยไอ้ไอ้
หัน
เออเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วนี่ไงกระดาษ
กระดาษ
อ๋อตรงบันได โอ้โห
โดนลุกเนี่ย
อีกคนเอฟ เค ไม่ได้เก็บหรอกคนมันหันหน้าเข้ากำแพงแล้วอะ
เอาเอฟเคอ่ะ โอ้ NaKaMa เล่น Slender ก็ชนะโคตรโหด
มันโกงอ่ะNaKaMa
พูดเลย
มันเห็นคนอ่ะ
พูดเลย
คือถ้าไม่เห็นมันจะยากกว่านี้เยอะ
ไอ้นี่ทำอะไรเนี่ยหันหน้าเข้ากำแพงเนี่ย สวัสดีเราเอง
จับจับ
จับ
จับเรียบร้อย
ไม่ดิ้นด้วยไม่ดิ้นด้วยเอืออะเอือแอะเอือแอะ
ดิ้นหน่อยวะดิ้นหน่อยวะ
ดิ้นเหรอดิ้นเหรอ
มีกระโดดมีกระโดด
ตัว อือหือ อือหือ เมื่อยว่ะ ตายไป เอาหลุด
ไอ้ยหลุดว่ะอ้าวอ้าวเขาเขาก็จับต่อ
แล้วก็ไม่หันมาสู้เนี่ยนะ เหยียบหัว
หันยังไงวะ
เหยียบ ยืนอยู่บนหัวเนี่ย เอาเดเอาไม่หันมาก็อยู่เงี้ยเอาเด หันมา
เอางั้นเลยนะเอางั้นเลยนะ
หันมา หันมา เดี๋ยวพิมพ์ก่อน you
Turn around <laughs> Turn around
<laughs> look at me
<laughs> เอากันเลยนะ
<laughs> พีท
Please
โคตรเกลียด เอเอฟ
มีประเด็นคือมีเกียรติผิดไง
เค เอ เอฟ เค
มีดิ้นอ่ะมันไม่ใช่แล้ว
Turn back หันมา ไม่หันไม่จับนะไม่หันไม่จับนะ
ไอ้หายตัวดิไอ้หายตัวแล้วเดินเข้าไปประชิด ใหม่อ่ะ
อ๋อเดินเข้าไปสิงไง
เดินเข้าไปสิงเลยอะ
มันออกไม่ได้มันกดไม่ได้
เหรอ
กดมันบอกว่าอยู่ใกล้
อืม
citizen มากเกินไป
อยู่ใกล้เกินไป
กดคิวใหม่
จับเลยพอ
ไม่เอาไม่จับเราต้องจิตวิทยา
เอานี่แกเลื่อนมาลงแล้วเนี่ย
รถนิดเดียวเองมันเขาคือมันเป็นหางตาแวบๆก็เอาไง
Why look at me Hello Slender โคตรเกลียดหายตัวก่อน เขาไม่หันว่ะ เออ นี่หันมาหน่อยหนึ่งเลือดลดสิบสี่
เออสิบสาม
จับแม่ง
พอเลิก
ตายซะ
ดินเนี่ยมีดิ้นเนี่ยนะตรงนั้น
คุยด้วยไม่ยอมคุยไงก็อย่างเงี้ยเนี่ยคนเรายิงใช่ไหม
เอองั้นพาไปหากระดาษแล้วโอ้โห
นี่ จะพาแบบจะพาว่าเออเมื่อกี้น่าจะพิมพ์เนาะ อะไรนะ walk walk with me พาไปหากระดาษ
Walk with me <laughs> เอากันเลยตายดิ
เรียบร้อยครับผมชนะเลิกเลิกเลิก เฮ้ยอะไรวะตกใจ นี่ยังไม่พอมาเลย ไม่มีที่หลบ